ไม่ใจไม่รับเลยอ่ะไม่ไม่คิดจะเอาแล้วอ่ะแบบถอดใจแล้วค่ะ ถอดใจเรื่องข้าวว่าข้าวขึ้นไม่ดีเลยอะไรเงี้ยเตรียมจะไปซื้อข้าวปลูกใหม่
อืม เขาขึ้นมากี่วันถึงจะไปตัดสินเขาว่าไม่ดีแล้ว
ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ อาทิตย์หนึ่ง
ต้นหนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็จะตัดสินชีวิตเขาเลยเหรอคะ <laughs> นั่นสิคะ
<laughs> อาทิตย์หนึ่ง
อืมแล้วปกติเคยทำอย่างนั้นไหมคะขึ้นมาอาทิตย์หนึ่งใช้ไม่ได้ก็รื้อเลย
ใช่ค่ะยังไงนะอะไรเงี้ยก็เลยบอกพี่อ้อยหนูจะสังเกตได้ไงอะมันก็เดินลงไปในนาเดี๋ยวไปดูต้นข้าวมันเป็นไงต้นแข็งเด้งเลยเออนั่นแหละไอ้ต้นข้าวแข็งแข็งน่ะใช้ได้แล้วว่างั้นเถอะพี่อ้อยก็ว่างั้นนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็ลองใช้มาดูเรื่อยๆ
ดีไหม
ก็ดีอ่ะใบยังใหญ่หรือต้นใหญ่
แข็งแรงเลยค่ะอืม
ข้าวแตกกอดีจ้ะ แล้วก็ไม่เคยใส่ยาเพียเลยอ่ะใส่ตัวนี้ตลอด
เหรอคะ อ๋อ
ทีนี้ก็เลยเขียน
ผสมกันตัวสองขวดใช่ไหมฝาเขียวกับฝาขาว
แล้วก็ อะไรนะ
มันมีสองอันซอนกับซันโวไง
ตัวออนซอนกับซันโวได้ไหม
จ้ะแล้วก็แล้วก็เป็นกล่องด้วยอ่ะเป็นซองอ่ะ
คะ เอาฮิวพาร์ทก็ครบวันนั้นเราจัดชุดให้เลยมั้ง
อ๋อเป็นซองเล็กๆจัดชุดให้เลย
ครบชุดเลยวันนั้นน่ะ
อ่า